โอ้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  สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมจำกันได้หรือเปล่าคะเฮาก็คือเจดี้กัมปอนไงเนาะ วันนี้แบบว่าเปลี่ยนลุคสุดพลังมาก เพราะว่ามาถ่ายทำโปสเตอร์ของ Miss Teen Thailand นั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
บรรยากาศครึกครื้นเชียวค่ะสำหรับการถ่ายโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์การประกวด Miss Teen Thailand 2010 เพราะเชียร์ฑิฆัมพรและเกรซกาญจน์เกล้ามีเรื่องมาแซวมาอำกันตลอดค่ะ
สาวม้าเต๋อคนนั้นนะคะ คือเชียร์ฑิฆัมพรนะคะ คุณป้ารุ่นแรกนั่นเอง
หน้ายัง15อยู่ค่ะก็เลยมีแรงเยอะหน่อย
แกก็ถ่ายอย่างนี้มา8 ปีแล้วค่ะ
นี่พูดมาจากรายการได้ปะคะ
แววมาว่าในบรรดามิสทีนไทยแลนด์เกรซเป็นตัวแม่ด้านการโพสท่าเห็นจะจริงค่ะ
มิสทีนรุ่นพี่ทั้ง8คนรวมกันยังไม่เท่านางคนนี้คนเดียวเลยนะคะเนี่ย ก็เมื่อกี้นะคะเราได้เห็นการถ่ายทำที่เป็นของเกรซไปแล้วนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าธีมปีนี้เป็นเซ็กซี่หรืออย่างไร เหนือสิ่งอื่นใดเราได้ยินคำว่าสวยมาก ดีส่วนของนี้เริ่มจะแบบโอ๊ย
ของเกรซเนี่ย2004 6 ปี แล้วของเชียร์คะ
สองนี่ไม่ใช่2 ปีนะบวกของเกรซไปอีก2
ก็สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่เป็นสาวน่ารักมีความมั่นใจนะคะออกมาละกันค่ะ เพราะว่าเราก็เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.missteenthailand.com นะคะ
ก็มาเป็นครอบครัวที่น่ารักของ Miss Teen Thailand กันนะคะ
ใช่ค่ะ เรารอคุณอยู่นะคะ
สนับสนุนโดย กาแฟฟิตเน่
อายม้วนต้วนกันเลยทีเดียวเมื่อเชียร์ฑิฆัมพรถูกเพื่อนสนิทเกรซกาญจน์เกล้านำภาพลับออกมาแฉ รูปอะไรนะทำให้เชียร์เขินได้ขนาดนี้
แค่นี้พอ ภูมิใจ ได้มิสทีนในตรงนี้ภูมิใจ
แม้เห็นภาพสมัยวัยละอ่อนแล้วน่ารักไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ว่าแต่ท่าโพสเนี่ย คิดนานไหมคะเชียร์